ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เป็นโอกาสดีที่วิทยาลัยชุมชนสงขลานะคะได้มีโอกาสมาจัดการความรู้ในเรื่องของช่างแกะหนังตะลุงจากศิลปินที่เป็นช่างศิลป์พื้นถิ่นของจังหวัดสงขลานะคะก็เป็น2รุ่นก็คือรุ่นพ่อกับรุ่นลูกนะคะในการถ่ายทอดวิชาในการแกะหนังถ้าเป็นรุ่นพ่อก็เป็นการแกะหนังตะลุงไว้เชิดส่วนมาถึงรุ่นลูกก็เป็นการ apply นะคะแกะหนังเพื่อการให้เข้ากับงานศิลปะเป็นของที่ระลึกเป็นของฝากท่านแรกนะคะเดี๋ยวท่านจะได้มีโอกาสได้รับฟังว่าท่าน ชื่ออะไรแล้วก็เป็นใครมาจากไหนท่านมีวิชาความรู้ในเรื่องของการแกะหนังนี้ได้อย่างไรนะคะขอเรียนเชิญคุณพ่อค่ะ
ผมชื่อช่างเกลื่อมครับเป็นช่างทำหนังตะลุงมา ตั้งแต่อายุยังเยาว์ตั้งแต่อยู่โรงเรียนป.2 นั้นทำมาเรื่อยๆมาตลอดช่วงหลังก็ทำลายโลงศพ แล้วก็ทำหนังตะลุง รวมมาด้วย ช่วงนั้นมันมีหนังตะลุง ไม่ ค่อยนั้นเท่าไหร่ก็เลยก็หยุดทำหนังตะลุงแล้วก็มาทำลายโลงศพต่ออยู่ช่วงหนึ่งแล้วทีนี้มี ไอ้โรง เนี่ย โรงแอร์พวกนี้เข้ามา ผมก็เลย หยุดอีก เข้ามาแกะ ลาย พวกของ หน้าต่างโบสถ์ ประตูอะไรพวกนี้ แล้วก็ พอช่วงนั้น หยุดแล้วพอ ลูกชายก็จบมาพอดีก็กลับมาอยู่บ้าน ก็จะทำต่อก็เลยให้ก็ทำต่อไป
ก็ขอบคุณคุณพ่อนะคะอันนี้เป็นความเป็นมาเบื้องต้นของรุ่นที่2นะคะของคุณพ่อที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาส่วนใหญ่เมื่อก่อนนะคะก็จะแกะหนังเป็นรูปหนังตะลุงนะคะเพราะว่าคนปักใต้ส่วนใหญ่ก็จะเล่นหนังตะลุงแล้วก็การแกะหนังตะลุงเนี่ยก็เป็น อาชีพหนึ่งนะคะในการหารายได้ของครอบครัวก็คือแกะหนังตะลุงแล้ว หลังจากนั้นท่านก็มาแกะ โลงศพนะคะเป็นเหมือนแทงหยวกด้วยนะคะทำโลงศพแต่พอมีโลงแอร์ขึ้นมาก็หยุดอีกเพราะว่ามันก็ไม่ได้รับความนิยมนะคะก็พอดีก็มีลูกชายนะคะเดี๋ยวเราจะได้รู้จักกับลูกชายของคุณพ่อนะคะซึ่งได้รับการถ่ายทอดวิชาเรื่องของการแกะหนังแล้วก็ได้ไปเรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องของศิลปะนะคะที่วิทยาลัยเพาะช่างนะคะก็จะได้รู้จักกับช่างวันนี้นะคะเรียกว่าเราคุ้นชื่ออาจจะรู้จักกันว่าช่างนวลซึ่งวันนี้ก็จะได้มีโอกาสเดี๋ยวท่านจะแนะนำตัวเองแล้วก็ ความเป็นมาของตัวท่านแล้วก็วันนี้ท่านจะสาธิตวิธีการแกะหนังวัวเนี่ยค่ะเป็นรูปต่างๆนะคะเรียนเชิญช่างนวลค่ะ
สวัสดีครับขอแนะนำตัวนะครับผมนายปรีชาศิริวัฒน์หรือเขาเรียกกันว่าช่างนวลควนเนียง จบการศึกษาวิทยาลัยศิลปะหัตถกรรมนครศรีธรรมราชและก็ไปต่อระดับปวสที่ โรงเรียนพ่อช่างที่กรุงเทพอีก2 ปี สำหรับการสนใจงานแกะ หนังตะลุงเมื่อก่อนเนี่ยพ่อเขาเป็นช่างแกะอยู่ที่ควนเนียงมีนายหนังมาสั่งทำจำนวนมาก เราก็ เห็นแล้วก็ซึมซาบไป ก็เลย ตอนนั้นยังไม่ได้มีความสนใจนะเพราะว่าเห็นอยู่ทุกวันมันก็คุ้นตา แต่เมื่อเรียนจบแล้วกลับมาอยู่บ้านเมื่อปี 2546 มันก็มี เศษหนังที่พ่อแกะเหลืออยู่ เราก็คิดว่าตัวเองก็คงจะ น่าจะลองทำดูว่าจะทำได้หรือเปล่าเพราะว่าเราก็มีฝีมือทางด้านการเขียนรูปไปเรียนลักษณะงานเขียนฝาผนังก็เลยลองทำรูปแรกดู ผลออกมาก็โอเคใช้ได้ หลังจากนั้นก็เริ่ม ให้ความสนใจในการแกะหนังตะลุงมาแต่ไม่ได้เอาแบบเอาจริงเอาจัง และเมื่อปี 2558 ก็มีเขาเอาเศษหนังเนี่ยหนังวัวมาให้ผมลองแกะหนังดูว่า จะทำให้เขาได้ไหมก็เลย ลองทำดูทำออกมาแล้วผลงานเขาว่าโอเคพี่น่าจะลองทำเป็นอาชีพดูนะเผื่อว่ามีใครสนใจ ก็หลังจากนั้นมาผมก็เริ่มหัดแกะหนังตะลุงแบบจริงจัง แต่ว่าเมื่อทำเป็นหนังตะลุงที่เอาไปใช้แสดง เขาว่า ลักษณะของรูปแบบของเรามันยังไม่ผ่าน ผมก็เลยต้องมาปรับตัวใหม่ว่า เราจะทำยังไงให้หนังตะลุงเนี่ย จากที่เขาแกะแล้วเอามาแสดงแล้วแล้วก็พอแสดงเสร็จก็ไปเก็บไว้ในแผงก็ไม่มีใครได้เห็นผลงาน ก็เลยมา ปรับใหม่เป็นลักษณะของการแกะหนังตะลุงของที่ระลึก ครับผมก็มี ผลงานออกมาในปัจจุบันเนี้ยออกมาเยอะแยะมีคนสั่งก็มาเรื่อยๆ แล้วก็ เมื่อ สำหรับการแกะปัจจุบันผมจะแกะหนังสามแบ่งเป็นสามอย่างนะเพราะว่าส่วนของหนังตะลุงหมายถึงรูปที่เอาไปใช้เชิดนะมันจะต้องมีการเคลื่อนไหวของอวัยวะอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นปากแขนขา ผมก็จะ แกะไปในลักษณะของงานอนุรักษ์ ศิลปะท้องถิ่น แล้วก็ส่วนที่สองก็คือที่ทำอยู่ทุกวันนี้เป็นงานของที่ระลึกในเป็นเรื่องของรายได้ มีรายได้เข้ามาเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนที่สามก็คือเป็นงานศิลปะเป็นการผสมผสานระหว่าง งานแกะหนังและก็งานจิตรกรรมก็มีอยู่3รูปแบบที่แกะหลักๆครับผมจะแนะนำวัสดุอุปกรณ์ในงานแกะหนัง อย่างที่หนึ่งก็คือหนังงัวมี2ลักษณะคือหนังแก้วแล้วก็หนังขนแต่ว่าที่ผมจะใช้โดยมากจะเป็นหนังขน2ค้อนสำหรับตอก3เหล็กขุดหรือว่ามีดขุดเหล็กสำหรับไว้ขีดบนแผ่นหนังที่สำคัญที่สุดก็คือตุ๊ตูตอกหนัง ขั้นตอนสาธิตการแกะหนังของที่ระลึกนะครับเป็นรูปของหลวงปู่ทวดขั้นตอนที่หนึ่งเมื่อเรา ได้หนังมาเรียบร้อยแล้ว ก็ ร่างแบบลงบนแผ่นหนัง ร่างแบบให้เห็นรูปแบบที่ชัดเจนเวลาเราไปแกะมันจะได้ง่าย ต่อการทำ นะครับ ก็เก็บรายละเอียดของพวกจำพวกเส้น ถ้าเป็นรูปบุคคล ความสำคัญก็จะอยู่ที่ใบหน้า การแสดงออกอารมณ์จะอยู่ที่ใบหน้าของงาน ขั้นตอนที่สอง ก็จะเป็นการแกะ หนังความสำคัญเราจะต้องแกะที่ใบหน้าก่อน เพราะว่าการแกะหนังถ้าเราแกะมาแล้วหน้าตามันออกมาไม่ดีงานชิ้นนั้นมันก็จะเสียแล้วก็ต้องทิ้งแผ่นหนังแผ่นนั้นไปเลย เพราะฉะนั้นเขาจะให้ความสำคัญกับการแกะที่ใบหน้าเนี่ยเยอะ โดยจะเริ่มแกะที่ดวงตาก่อน การตอกเส้นมันจะมีสองลักษณะก็คือเส้นรูปแล้วก็เส้นไก่ปลา เส้นไก่ปลาจะมีอีกลักษณะหนึ่ง เส้นรูปมันเป็นเส้นที่แบ่งแยก ความชัดเจนของรูปร่าง ของผลงาน ตอกในจังหวะที่มันเท่าๆกัน เดินเส้นไปจนมันจบ ครับเส้นที่เราได้ร่างไว้
แสดงว่าปลายมีดต้องคมมาก
ต้องคมแล้วก็เวลาขุด อันตรายมืออย่าไปวางไว้ข้างหน้า เพราะว่ามันจะพลาดไปได้
อ๋อ มีดนี่เราทำเอง
อันนี้ทำเองหมดครับ ไม่มีขายในตลาด
อืม
เป็นภูมิปัญญาของช่างรุ่นต่อมา
ช่าง ต้องใช้วิธีลับกับหินลับมีดธรรมดา
ครับผมแล้วก็ใช้ใบเลื่อยเหล็กนะ
ไปเลย มันมีมันหมดไหมสึกหมดไหม
หมดเนี่ยนี่เปลี่ยนมาใบที่อันนี้
อ๋อ
ใบที่สองอันนี้ใบที่สามแล้ว
อ๋อ
ส่วนอีกอันนึงยังไม่ได้เปลี่ยน
ใช้เหล็กมีดธรรมดาเนี่ยฮะ
ใช้ไอ้ใบเลื่อยเหล็กอันเล็กธรรมดา
อืม
ครับแล้วก็มาแต่งตกแต่งเอง
ให้ เข้ากับมือเราด้วย
ใช่ แล้วก็ด้ามมันก็ทำเองหมด
อืม
ครับผมก็เมื่อขุดเนี่ยมันจะแยกออกมาได้ประมาณนี้
ต้องบอกไม่ได้เลย
อ๋อนี่คือตัดขาดเลยจาก
ก็ ตัดขาดแล้วก็ผลงานสำเร็จมันจะออกมาแบบนี้เรียบร้อยนี่เป็นผลงานสำเร็จ ครับผม ขั้นตอนที่5สำหรับการแกะสลักหนังก็คือการใช้น้ำมันวานิชเคลือบลงบนผลงานเพื่อเป็นการรักษาผิวของหนัง ให้อยู่ได้ นานขึ้นครับ
น้ำมันวานิชเป็นน้ำมันเป็นสารเคมีหรือเปล่าคะหรือว่าเป็นน้ำมันสน
เป็นสารเคมีผสม
อ๋อผสม
ครับ งานมันวาวขึ้น
วันนี้นะคะก็เป็นการสาธิตขั้นตอนเล็กๆเพื่อให้ทราบว่าวิธีการขั้นตอนของการแกะหนังมีวิธีการอย่างไรจากช่างนวลนะคะใครสนใจอยากรู้หรืออยากเรียนรู้ ก็ให้มาได้ที่ บ้านช่างนวล อำเภอควนเนียงนะคะบ้านก็อยู่ในตลาด เลยนะคะติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์
0902165382 และก็วันศุกร์นี้จะเป็นการเปิดบ้านให้ชมผลงาน ทั้งวันเลย ตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 15 นาฬิกาครับผม
ค่ะก็ติดต่อกันมานะคะใครสนใจที่จะสั่งเป็นสินค้าที่ระลึกเหมือนกับที่วิทยาลัยชุมชนได้สั่งให้เป็นสินค้าที่ระลึกนะคะก็เป็นรูปที่เป็นเกจิอาจารย์ของภาคใต้หรือรูปอื่นๆนะคะก็สามารถสั่งได้ซึ่งอนาคตเราอาจจะวิทยาลัยชุมชนอาจจะมาร่วมกันสร้างเป็นแกลเลอรี่หรือพิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นของช่างศิลป์อำเภอควนเนียงนะคะต่อไปในอนาคตนะคะว่าเราจะมาร่วมมือกันในการพัฒนา ภูมิปัญญาตรงนี้ให้คงอยู่ไปชั่วลูกชั่วหลานก็วันนี้ต้องขอบคุณ คุณพ่อเกลื้อมนะคะเป็นอย่างสูงแล้วก็ขอบคุณน้องนวลนะคะที่ให้โอกาสวิทยาลัยชุมชนได้มาเรียนรู้เรื่องของการทำแล้วก็จัดการความรู้เพื่อถ่ายทอดอนุรักษ์เชิงอนุรักษ์ต่อไปค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ